เพราะอาศัยกามธาตุจึงมีกามสัญญา เพราะอาศัยกามสัญญาจึงมีกามสังกัปปะ นะอ่า แล้วก็มีกามฉันทะกามปริลาหะกามปริเยสนานะแล้วก็มีลาภาการได้แล้วก็ไล่ ปฏิจจสมุปปนธรรมต่อไป อย่างนี้ ดังนั้นตัวกามวิตกเนี่ย จะประกอบด้วย กามธาตุกามสัญญากามสังกัปปะ เราไปดู เวลาคนเข้าปฐมฌานเนี่ย ก็จะดับกามสัญญาได้ กามสัญญากามสัญญาย่อมดับในปฐมฌาน นะ กามสัญญาดับ นิวรณ์ห้าดับอกุศลดับวาจาดับ อันนี้คือคุณสมบัติของปฐมฌาน เนี่ยธรรมเหล่านี้จะดับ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  นะเสียงไม่เป็นอุปสรรคไม่เป็นเสี้ยนหนาม ในปฐมฌานก็จะไม่ ไม่มีเสียงเป็นเสี้ยนหนามละ ตัวกามสังกัปปะเนี่ยจะเป็น ส่วนละเอียด ที่ การที่คนจะละได้เนี่ย จะต้องรู้ นิสรณะ อุบายเครื่องออกไปพ้น นะซึ่งไม่ไม่สามารถละ ได้ด้วย สมาธิ ตัวสมาธิเนี่ย ดับได้ชั่วคราวแต่จะดับไม่ขาด ต้อง ใช้นิสรณะ คืออุบายเครื่องออกไปพ้น อุบายเครื่องออกไปพ้นก็คือการเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ก็คือเห็นอริยสัจสี่ใน สังกัปปะนั่นเอง นะ ในกามสังกัปปะ ทีนี้ ไล่ตัวแรกก็คืออาศัยกามธาตุจึงมีกามสัญญาตัวกามธาตุเนี่ยก็คือพวกดินน้ำไฟลม ในกามธาตุยังถูกแบ่งเป็นอีกสองอีก ถูกแบ่งเป็น รสอร่อยแล้วก็โทษ นะ ดังนั้นถ้าเราเห็นรสอร่อยจะยึดติด ตัวกามเนี่ยก็คือ ความพอใจไปตามอำนาจความตรีตรึก นั่นแหละคือกามที่แท้จริง ดังนั้นตัว รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส ที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจเป็นที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจเนี่ย อันนี้ไม่ใช่กาม พระองค์บอกอันนี้เป็นคุณของกาม ก็คือตัวกามธาตุมีส่วนของความเป็นคุณของมัน คือความน่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ ดินน้ำไฟลมที่มีอาการอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ ก็จะถูกเรียกว่ากามคุณ ขณะเดียวกันดินน้ำไฟลมเนี่ยก็มีโทษของมัน นะ อันนี้เป็นโทษของกามเรียกอาทีนวะ บุคคลเห็นโทษเนี่ยจะปล่อยวางบุคคลเห็นคุณจะยึดติด ดังนั้นในกามวิตกเนี่ยก็จะเพ่งเล็งในส่วนของ กามคุณ พอได้กามคุณปุ๊บเนี่ย ก็มีกามสัญญาตามมา มีความหมายรู้ในการในกามการจำได้หมายรู้ในกามขึ้นมา แล้วก็มีกามสังกัปปะ ความปรุงแต่งในกามต่อไป ความดำริในกาม นั้น กามสังกัปปะก็ปรุงแต่งเรื่องกามขึ้นมา พอปรุงแต่งเรื่องกามขึ้นมาก็จะเกิดความพอใจเรียกว่า สังกัปปราคะ อันนี้กามสังกัปปะใช่ไหมเสร็จแล้วก็เป็นสังกัปปราคะ กามสังกัปปะปรุงแต่งเรื่องกามมาแล้วถ้าพอใจก็เป็นสังกัปปะราคะ ราคะก็คือพอใจนะหรือกำหนัดในการปรุงแต่ง ตัวสังกัปปะราคะนี่แหละพระศาสดาบอกว่านี้คือกามที่แท้จริงของคนเรา นะ ดังนั้นกามที่แท้จริงคือตัวนามธรรม ตัวนามธรรมที่ ที่เราปรุงแต่งนะ ปรุงแต่งอันเกิดจากสัญญาและสัญญาเกิดจากตัวธาตุ ซึ่งเป็นตัวธาตุในส่วนรสอร่อย ไม่ใช่ส่วนของโทษ รวมทั้งหมดจะถูกเรียกว่ากามวิตก อุโบสถแปดประการ หรือสมาธิฌานหนึ่งสองสามสี่ ก็จะละ กามวิตกได้ในสองส่วนคือละกามธาตุกามสัญญา แต่จะละกามสังกัปปะไม่ได้ ละได้เพราะสองตัวนี้ดับ แต่พอมันปรุงขึ้นมา กำลังสมาธิหมดตัวนี้ปรุงขึ้นมาก็จะ กลับเข้ามาอีกนะ ดังนั้นตัวนี้จะต้องเห็น การเกิดการดับของมัน ต้องรู้ว่ากามวิตกเนี่ยก็เป็นธรรมชาติที่มีการปรุงขึ้นมาแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวตนจริง เป็นตัวตนชั่วคราว มีความเกิดขึ้นมีความเสื่อมไปและมีความดับไปเป็นธรรมดา นะ อันเนี้ยเห็นอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆขึ้นมาเรื่อยๆก็จะปล่อยวางหลุดพ้นได้ แต่เพราะกามสังกปะเนี่ย มัน มันเป็นตัวที่ละเอียด เรียกว่าเป็นส่วนอนุสัย เราก็เลยมองไม่ทันหรือมองไม่เห็น นะ ก็เลยทำให้ เมื่อมองไม่เห็นเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเป็นตัวตน ในการปรุงอันนั้นว่าอันเนี้ย เป็นของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเราเราก็จะเชื่อการปรุงนี้ นะ แล้วก็จะเกิดการกระทำด้วยกายด้วยวาจาต่อไป อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นกรอบของกามวิตก